ิดว่าสิ่งที่เราให้ไปมันอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้เป็นเรื่องของอิกมิติหนึ่งของศาสนาพุทธแล้วก็เป็นเรื่องของการรู้สึกตัวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราพยายามเน้นก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพในร่างกายของเด็กๆว่าไม่ควรมีใครมาเมิดหรือว่าความคิดของเด็กก็เป็นสิทธิเสรีภาพอย่างหนึ่งเหมือนกัน จังหวัดปทุมธานีเรียนจบปฐม6กที่โรงเรียนวัดเขนเขตแล้วก็ไปต่อมัธยมต้นที่โรงเรียนดอนเมืองทหารบอมรุงจากนั้นก็ไปต่อปชอด,ด้านพาณิชย์ที่เิืยอเขตจกักรพงศัวนาจจากนั้นก็ไปต่อพอสอบคัท่องเที่ยวที่เิทยอเขตเทคนิคกรุงเทพตอนเป็นนักศึกษาที่เทคนิคกรุงเทพตอนนั้นเป็นนักร้องด้วยเป็นนักร้องประจําของวงของวิทยาเขตชื่อวงเทคแบน แล้วก็ตอนนั้นเราจะมีมุมมองว่าความสุขของคนคือการได้ฟังเพลงเพราะวาเวลาได้ฟังเพลงคนก็มีความสุขใช่ไหมแต่ทีนี้พอเราเข้ามาบวชแล้วเหมือนกับว่ามันมันเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าพอเข้ามาบวชแล้วก็ได้รับความสุขอีกแบบหนึ่งคือความสงบจากนักร้องนำวงดนตรี ชีวิตพลิกผันครั้งใหญ่เมื่อต้องเข้ามาบวชเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะได้อยู่ในบวรพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันพระชายวรธรมเป็นพระสอนศิลธรรมมหาวิทยาลายัยมหามากุรราชวิทยาลายัยวัดเขียนเขตตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ตำบวตอนนั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการโกงความตายก็ได้ก็คือพี่สาวนี่จะฝันว่าเราเสียชีวิตแต่ช่วงนั้นก็ลังเลอยู่เหมือนกันคิดว่าจะบวชด,ดีไหมเพราะว่ามันยังไม่จบดีอีกประมาณสัก,สกเดือนก็จะจบทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะรักษาชีวิตเราก็ควรจะบวชด,ดีกว่าตอนนั้นก็เลยตัดสินใจบวชพอบวชได้สักระยะหนึ่งก็ไปเรียนมจรก็คือเรียนปริญญาตรี เรียนยเตนี่จบ2ฉบับก็คือจบพุทธศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษแล้วก็ปัชญาภาคภาษาไทยหลังจากจบแล้วก็เห็นว่ามันมีโครงการสอนครูพาศสอนเสริมธรรมในโรงเร er <ple> ียนก็เลยลงไปสมัครเลยการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม ทำให้ท่านมีความมั่นใจในการที่จะนำความรู้นั้นไปเผยแพร่สู่เยาวชนและสังคมปัจจุบันพระชายวาราธมโมสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดเขียนเขตตำบบลึงยี่โถอําเภอธัญ,ญ,ญบุรีจังหวัดปทุมธานีไปสัง่งแรกก็สนุกดีเพราะว่าเรากับวัยรุ่นถือว่าเหมือนโลกจัดมาให้คู่กัน แต่ที่จริงก่อนหน้านั้นเราเคยไปอบรมเทคนิคการสอนจากเสยอจึกขาลายแล้วเป็นกระบวนการสอนยังมีส่วนร่วมซึ่งตอนนั้นมีชาวอเมริกันมาสอนก็คือจอร์ดเลก,กี้นะครับเขาก็จะสอนว่าทำยังไงในกระบวนการสอนเนี่ยทำให้ผู้เข้าร่วมเรียนมีส่วนร่วมไปด้วยโดยที่ตัวเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางแต่ว่าเอาผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในช่วงห้นาทีหรือ1นึ่งคาบเนี่ยเราจะต้องเต็ม เตรียมไว้เลยว่าเราจะดูบทเรียนว่าเราจะสามารถบรรจุบ,บทเรียนอะไรลงไปในนั้นบ้างเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยห้นาทีนี่สั้นมากแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรแบบเป๊ะๆมันอาจจะล่มได้อ๋อทางโรงเรียนก็จะมีโปรเจคเ,เตอร์ให้อยู่แล้วเราก็เพียงแต่เตรียมโน้ตบุ๊กแล้วก็ของนั้นๆก็อาจจะต้องทำสไลด์ไปล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยเราจะพยายามให้เด็กมีความเคลื่อนไหวใ,ในในห้องเรียนเพราะว่าเราจะรู้ว่าในห้องเรียนเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะมาสอนเนี่ยเด็กจะนั่งฟังตลอดเพราะนั้นการนั่งฟังเนี่ยมันจะบางทีมันจะนำให้เคลื่องพลังงานมากเพราะว่าเด็กก็อาจจะขาดความสนใจเพราะนั้นการทำห้องห้องเรียนให้เคลื่อนไหวนี่จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เด็กเขามีความตื่น ตามมุมมองเราคือเด็กก็จะสนุกเพราะว่าเราจะเป็นคนสอนที่ไม่อยู่นิ่งแล้วก็อันหนึ่งที่พยายามทําก็คือการตั้งคําถามเพราะว่าการตั้งคําถามลงไปในห้องเรียนเนี่ยจะทําให้เด็กคิดมันจะแตกต่างจา,จากที่ว่าถ้าเราพูดไปเฉยๆเนี่ยเด็กเขาไม่ได้คิดเขาก็จะฟังอย่างเดียวแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหลักการในการสอนหรือว่าปรัชญานในการสอนของเราก็คือให้เราทําความเข้าใจว่า เด็กเรียนมีความรู้อยู่แล้วมีประสบการณ์อยู่แล้วทํายังไงจะให้ประสบการณ์และความรู้นั้นออกมาสู่ห้องเรียนแล้วก็เกิดการหมุนเวียนอย่างกิจกรรมที่มักจะให้ทําบ่อยๆก็คือให้เดินถือแก้วน้ําเต็มๆแล้วก็ให้เดินแล้วก็บอกเขาว่าเดินยังไงไม่ให้น้ําหกแล้วเราก็จะสบ,บทเรียนว่าการเดินถือแก้วน้ำเนี่ยมันเกี่ยวกับศีลสมาธิปัญญาอย่างไรมันเกี่ยวกับไตรสิกขายอย่างไร นี่ก็ทำให้เด็กเข้าใจเรื่องใจรักใจสึกใได้มากขึ้นเราอาจจะต้องทบทวนการสอนของเราในแต่ละครั้งว่ามันมีจุดอ่อนจุดด้อยตรงไหนแล้วก็ตอนท้ายชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงสุดท้ายเราก็จะให้เด็กเขียนลงในกระดาษเล็กๆว่าชอบพัะานาตรงไหนมีตรงไหนที่ชอบตรงไหนที่รู้สึกว่าต้องปรับปรุงคิดว่าได้พัฒนาทักษะตัวเองนะครับแล้วก็ได้ เตรียมตัวในการสอนว่าเมื่อเราเข้าไปในห้องเรียนเราเนี่ยบุคลิกภาพความพร้อมของเรามันตอนนีมน้มันไปถึงขั้นไหนแล้วแล้วก็ได้ทบทวนตัวเองด้วยว่าเ,เราจะมีวิธีการพัฒนาการสอนอยังไงให้เด็กรู้สึกไม่ไม่น่าเบื่อแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยก็อาจจะได้แนวคิดเพราะว่าอันนึงที่เราพยายามเน้นย้ำก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพในตัวเองของเด็กว่าจริงๆแล้วสิทธิและเสรีภาพนั้นมันมีติดตัวเข้ามาอยู่แล้ว แล้วก็อีกอานหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาน่าจะได้เรียนรู้มากๆก็คือการเรียนรู้เรื่องการรู้สึกตัวการมีสติกับตัวเองว่ามันมีความสําคัญอย่างไรเหมือนกังกับที่เราก็เลยเคยเรียนรู้ผ่านมาแล้วว่าการมีสตินั้นสําคัญกับตัวเราอย่างไรก็อาจจะทําให้เราเจอเด็กน้อยลงแต่คิดว่าเด็กไม่นานเราก็คงได้เจอเด็กเหมือนเดิม นีบางช่วงที่คุณครูให้เราสอนออนไลน์เหมือนกัน,นค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับการที่เราเจอตัวเป็นๆในห้องนะ,ะเจอตัวเป็นๆในห้องนี่อาจจะทําให้มีเทคนิคมากขึ้นทีนี้ยิ่งไปอยู่หน้าจอออนไลน์ก็ยิ่งเรายิ่งต้องทํำยังไงให้เด็กสนใจกับหน้าจอที่เรากําลังนําเสนอ หลักการที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนี่มี2อ,อย่างก็คืออย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้มาจากอาจารย์ที่สอนก็คือทําอะไรให้รู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้ก็คือการที่เราจะมีสติกับตัวเองส่วนอีกงารหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความทุกข์เวลาที่เรามีความทุกข์เราก็จะนึกในใจเสมอว่าความทุกข์มันไม่ตั้งอยู่นานเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปเหมือนกับก้อนเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปในที่สุด